สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thunya Craft Studio นะคะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาทำ รีไซเคิลเทียนกันค่ะ วันนี้เราจะใช้ไส้เทียนที่ทำมาจากไม้นะคะ มีฐานใส่แบบนี้ค่ะ ยึดลงไปที่ฐานได้เลยนะคะ เราใช้แก้วชงกาแฟทั่วไปเลยค่ะ มีอุปกรณ์แล้วก็วันนี้เราจะตกแต่งด้วยดอกไม้แห้งนะคะ มีกลิ่นน้ำหอมที่เราชอบค่ะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็มีหม้อหลอมเทียนค่ะ อุปกรณ์นี้ใช้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆค่ะ เราก็จะมาเริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดเทียนกันนะคะ ตัดตรงที่ดำๆออก ขูดด้านข้างนะคะ ให้สะอาดค่ะ ตะกอนฝุ่นต่างๆ ก็จะได้ง่ายต่อการหลอมแล้วก็ไม่สกปรกกับเทียนอันใหม่ด้วยค่ะ เราจะทำให้ดูตัวอย่างสักสองอันนะคะ แล้วเราก็มีส่วนหนึ่งที่เราทำเตรียมไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปหลอมกันนะคะ เราจะเริ่มต้นทำเลย ไปค่ะ นี่ค่ะ สำหรับเทียนทั้งหมดที่เราจะใช้นะคะ ไปเติมน้ำค่ะ แล้วก็เอาน้ำไปตั้งเตาให้ร้อนก่อนนะคะ วันนี้เราจะหลอมเทียนหลายรอบนะคะ เพราะว่าเราจะค่อยๆตกแต่งเทียนลงไปด้วย เราก็ใส่เทียนลงไปสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำฐานก่อนค่ะ ใช้ไม้คนนะคะ ให้หลอมละลายก็จะช่วยให้เร็วขึ้นค่ะ ดีกว่าตั้งไว้เฉยๆนะคะ เมื่อเทียนเริ่มหลอมละลายแล้ว เราก็ไปทำฐานเทียนกันก่อนเลยค่ะ วิธีการตกแต่งเทียนของเราในวันนี้นะคะ เราจะใช้ดอกไม้แห้งค่ะ การตกแต่งเทียนด้วยดอกไม้แห้งก็จะมีสองแบบนะคะ บางคนชอบที่จะให้ดอกไม้เกินปากแก้วขึ้นมาค่ะ หรือบางคนก็จะตกแต่งให้ต่ำลงไป ไม่ให้เกินปากแก้วนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะตกแต่งไม่ให้เกินปากแก้วนะคะ ใครที่ชอบตกแต่งแค่ข้างบนเท่านั้นก็ทำได้โดยการเทเทียนลงไปให้เต็มนะคะ แล้วค่อยมาตกแต่งทีหลัง แต่วันนี้เราจะตกแต่งโดยการใช้ความยาวของดอกไม้ ประดับลงไปด้านข้างนะคะ เราจะได้มีดอกไม้แห้งเนี่ยอยู่กับเราไปตลอดการใช้งานของเทียนค่ะ ถ้าใครชอบจัดดอกไม้รอบปากแก้วก็ให้ใส่เทียนไว้ตรงกลางนะคะ แต่ถ้าใครชอบจัดดอกไม้ไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งของแก้ว ก็เลื่อนเทียนให้มาอยู่มุมใดมุมหนึ่งค่ะ วันนี้เราจะจัดรอบแก้วเลยนะคะ ไปค่ะ ทำไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มต้นเราก็จะใช้ครีมช่วยนะคะ เพราะว่าเทียนกำลังร้อนค่ะ เราก็จิ้มดอกไม้ก้านที่ยาวๆนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้ แล้วก็กดลงไปให้ดอกไม้ติดกับแก้วนะคะ โดยใช้เทียนเป็นตัวช่วยยึดค่ะแล้วเราก็เอาไส้เทียนนะคะจุ่ม แล้วยึดไว้ที่ฐานค่ะ เทเทียนหล่อลงไปนิดนึงนะคะ ให้ฐานยึดแน่นดีค่ะ อย่าลืมหนีบไส้เทียนออกจากหม้อต้มด้วยนะคะ เช็ดน้ำทุกครั้งที่อยู่ก้นหม้อนะคะ ไม่งั้นมันจะหยดลงไปในเทียนค่ะจับไส้ไว้นิดนึงนะคะ ก่อนที่มันจะลอยตัว เรารอให้มันเย็นสักครู่ค่ะ มันจะได้ยึดได้ ในขณะนี้เราก็ไปหลอมเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะมาทำขั้นตอนถัดไปค่ะตอนนี้เทียนก็ยังละลายไม่หมดดีนะคะ แต่เดี๋ยวเทียนจะหลอมต่อไปเอง เพราะว่าในหม้อยังมีความร้อนอยู่ค่ะ ในแก้วนะคะ ฐานก็ยึดได้ส่วนหนึ่งค่ะ แม้แต่ว่าจะยังไม่แห้งดีนะคะ แต่ก็ตัวก้นนี่ก็ยึดแล้ว เราก็สามารถทำต่อเนื่องได้เลยค่ะ เทเทียนหลอมลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งชั้นถัดไปกันค่ะทิ้งให้เทียนอยู่ตัวสักครู่นะคะ พอเหลืองๆแบบนี้ เราก็จะมาปักดอกสีอื่นลงไปอีกด้านข้างค่ะ ระวางเทียนให้อยู่ตัวอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาเทียนหลอมมาเทขึ้นไปอีกระดับหนึ่งค่ะ เตรียมที่จะแต่งขอบบนกันนะคะ พอเราเทแล้วนี่เราก็ต้องทิ้งให้อยู่ตัวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะปักดอกไม้แห้งแล้วมันจะอยู่ตัวค่ะพอมันอยู่ตัวแล้วเราก็มาตกแต่งด้านบนกันค่ะ เราก็ปักดอกไม้ให้ชิดริมขอบแก้วนะคะ เวลาเราใช้งานเทียนจะได้ไม่ติดดอกไม้ค่ะ หรือเวลาที่เราจะใช้งานเทียนจริงๆเราก็ควรจะดึงออกนะคะ ไม่ควรจะทิ้งแก้วเทียนเอาไว้นะคะ อาจเกิดอันตรายได้ค่ะเมื่อเราจัดล้อมรอบเป็นที่ถูกใจแล้ว เราก็จะเติมเทียนครั้งสุดท้ายค่ะ เพื่อยึดดอกไม้ที่เราเติมไปเมื่อกี้นี้ แต่อย่าให้ล้นดอกไม้ขึ้นมานะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดแชร์บอกต่อกันออกไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเรายังมีงานฝีมืออีกหลากหลายไอเดียนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description ข้างล่างค่ะ ลงไปดูกันได้เลย ในช่วงว่างๆ ช่วงเหงาๆ เรามาทำงานประดิษฐ์กันค่ะ ช่วยรักษาจิตใจมีความสุขกับงานที่เราทำและยังได้ใช้งานด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับงานประดิษฐ์ของเรานะคะ เราทิ้งไว้ให้แห้งดีเลยนะคะรอบนี้ แล้วเราก็ตัดไส้เทียนให้พอดีกับแก้วเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เทียนหอมดอกไม้แห้ง สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ